ออกเดินทางได้ เอาละนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะวันนี้ก็กลับมาอยู่ผม ที วาย Channel กันเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็มาเที่ยวจิบแฟแลภูกันนะฮะโอเคฮะวันนี้เราก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมวันนี้เราก็มีเพื่อนมาด้วยนะครับผม เพื่อนเพื่อนกูไปไหนวะ นี่นะฮะก็อันนี้เพื่อนเบิร์ดนะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นมาไม่ให้แล้วกันนะฮะ
อะไรครับพี่อะไรพี่ถ่ายผมทำไมเนี่ย
<laughs>
อะไรครับพี่ถ่ายผมทำไม
ถ่ายไม่ได้เหรอ
ถ่ายไม่ได้ครับถ่ายไม่ได้
<laughs> โอเคฮะ
อ่ะหยอกเล่นครับหยอกเล่น
อันนี้ก็เพื่อนฮาร์ดนะครับผมเดี๋ยวขึ้นมาไม่ให้แล้วกันนะฮะ
ครับผม
ครับส่วนนี้ก็เพื่อนเดี่ยวเซอร์นะฮะเจ้าพ่อแห่งคำคมนะครับผม
อยากเป็นโฟมล้างหน้า จะได้มีค่า เวลาเธอเบื่อหน้ามัน
เจ็ด วันนี้เราก็มาอัปเดตจิบแฟนะครับผมหลังจากที่เราอ่าไม่ได้มาประมาณหนึ่งปีนะครับผมนะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดแลกคูปองนะครับผมสวัสดีครับ
ปกติปกติเพื่อนไม่คบ
<laughs> เพื่อน
เปล่าเพื่อนไม่ว่าง
ไม่ไม่ว่างครับไม่ใช่ไม่ครบไม่ว่าง
ปกติจะมาคนเดียวก็จะแบบว่า มาคนเดียวเลยนะคะ
เราก็จะเงาๆหน่อยมาก็จะนั่งซึมๆ
เออมันจะเป็นแบบหงอยๆเสียงไม่ค่อยดัง วันนั้นเลยยืมยืมตัวไปถ่ายอะไรนะถ่ายรูป
ถ่ายแบบ ถ่ายแบบซะหน่อยก็เลยหาอะไรแก้เหงา
<laughs> มาแลกอะไรลูก
เอา ร้อยหนึ่งครับ แรกครับ
นี่ก็จะเป็นร้านน้ำนะครับผม ชิมนี้เดี๋ยว
นี่คือ บูฮาวายนะครับผมเป็นเมนูประจำที่ผมสั่งนะครับเวลามาที่นี่ครับ คือไม่รู้เป็นอะไรชอบกินบูฮาวาย
อ๋อ เพราะว่ามันอร่อยนะฮะ
สดชื่นอร่อย เหมือนเดิม
บรรยากาศเป็นยังไงฮะอยู่ที่นี่
บรรยากาศ ตามนี้เลยครับกินลมชมวิวนะครับ คือ จะบอกคือจะบอกไงดีคือมันมันธรรมชาติดีครับเพราะว่า มันเราได้เห็นภูเขา แม่น้ำที่ไหนก็ไม่รู้ไม่มีหรอกแต่พูดไป
เป็นไงครับแดงมะนาวกินยัง
ยังไม่ได้ชิม
<laughs> เป็นไงฮะมาครั้งแรก
ดีครับดีครับ
เป็นไงครับ
ดี
เป็นไงครับ
ดีแปลว่า
เปรี้ยวใช่ไหมครับ
ก็ดีครับ
มีหวานมีหวานไหมครับ
<laughs> ก็ดี ตอนนี้เราก็จะ เดินไปหาที่นั่งนิดนึงนะฮะมีสาวเปล่าวะ <laughs> วันนี้จุดประสงค์ที่มาที่นี่คุณมาทำไมครับ
ถ่ายรูปครับ
มาถ่ายรูป เอ่อพลทหารพิษณุครับ คุณทำอะไรครับ <laughs> เดี๋ยววันที่แปดเมษายนนี้ก็มาลุ้นกันนะฮะ
ทหารครับ ครับ เรามาดูด้วยครับว่าจะมีพลทหารสุพนัทหรือพลทหารวรวุฒิไปเป็นเพื่อนเราหรือไม่นะครับ ถ้ามีก็ถือว่าเป็นโชคดีของเรานะครับผม
ไม่ติดครับ ไม่ติดครับผมผมผมจะไปบนไว้ทุกวัดสามวัดเลยครับผม
<laughs> เป็นไงครับพลทหารสุพนัทครับ <laughs>
พร้อมครับ
อะไรครับพี่
เมาเมาแล้ว
เมากินน้ำมันเมาเลย
<laughs> พลทหารวรวุฒิกำลังจะเมาแล้วฮะโอเคฮะเดี๋ยวเราจะไปหาถ่ายรูปกันนะครับผมนะก็คลิปนี้ก็จะอินเสิร์ตรูปเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ที่นี่ จุดถ่ายภาพก็เยอะมากๆเลยนะครับผมก็ อันนี้คุณยืนทำอะไรครับ
แอกครับ
แอคทำอะไรครับ <laughs> ว้าวอันนี้ก็คืออ่าส่วนอีกส่วนหนึ่งของจิบแฟนะครับผมนี่เลยฮะตอนหนึ่งปีที่แล้วนะฮะเราเคยมาเปิดคลิปอยู่ตรงนี้นะครับผมนะถ้าใครจำไม่ได้เดี๋ยวจะอินเสิร์ตภาพมาให้ดูนะครับผมยี่ไหน
จิบแฟแลภูครับผม
เฮ้ยจิบแฟแลภูนะฮะ เอ่อแล้วตรงนี้ทำอะไรล่ะครับ
ให้เบิร์ดเทาครับ
เอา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 มันเลยสีห้างของเพื่อน
ห่างกันแล้วนะ
<laughs> มันห่างอยู่แล้ว
อ๋ออีพี
วันนี้เราจะไปแจกคำคมกันนะครับ
โรคประจำตัวไม่ปวดหัวก็เป็นไข้ส่วนโรคประจำใจไม่ห่วงใยก็คิดถึง
เพื่อนกูไม่เล่นด้วยเลย <laughs> ตอนนี้เราจะไปซื้ออ่าวเฟรนช์ฟรายไปกินนะฮะ
เว้นไฟ
เนื่องจาก คูปองมันเหลือนะฮะ
เนี่ยโคตรเยอะครับน้องดูดิ
<laughs> แลกมากี่บาทวะเนี่ย
ดูดิ สองร้อยสามร้อยกว่าแล้วครับน้องๆ
เออ เฮ้ยสาวสาวสาวฮัทฮัทสาวสาวสาว
โอ้แมวครับรุ่นน้อยแมว
เดี๋ยว <laughs> ข้างหน้านี้ก็จะเป็นอ่าร้านอาหารตามสั่งนะฮะแต่ว่าเราจะมากินอ่าเฟรนช์ฟรายกันนะฮะแต่ว่าไฟมาหรือยังนะ
เฟรนช์ฟรายกับนักเก็ตบอก
น่ากินครับ
เอาเฟรนเฟรนช์ฟรายกับนักเก็ตครับชั่น
มาละ action นะฮะ
ครับเราเราก็ได้มาแล้วผมเฟรนช์ฟรายแล้วก็น้ำจิ้มเอ้ยไม่ใช่ดิเขาเรียกซอสน้ำจิ้มบ้านมึงโคตรบ้านนอกเลย แล้วอันนี้เป็น นักเก็ตครับ
นักเก็ตนักเก็ต
นักเก็ตนะครับ
นักเก็ตกินแล้วเป็นนักกีฬา
กินแล้วแข็งแรง
ฮะ อะ
กินแรงแล้วมีพลัง
โอ้
พลังกลางคืนเราต้องออกรบ
โห
มึงทำเหี้ยอะไร
โอ้ โอเคฮะก็ขออนุญาต
แดดครับ
กินสักแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะไปต่อนะครับผม
เงาๆอ่ะ เห็นแบบเงาๆสูงๆขาวๆอ่ะ
อืมแซ่บปะ
เออเห็นแล้ว
โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปต่อที่เขาช่องชาติกันนะฮะไปเลยวู้ฮู้ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงวัดแล้วนะครับผม เขาช่องชาตินะ ส่วนนี้ก็เพื่อนๆของเรานะฮะ เดินไม่รอเลย โอ้โห ตอนนี้เราขึ้นมาด้านบนแล้วนะฮะ ซึ่ง
เพียวๆเลย
ตรงนี้ไม่มีที่กั้นนะครับ เดินมาก็ต้องระวังนิดนึงนะครับผม
ตาย
แต่ว่าบรรยากาศวันนี้แบบสุดยอดมากเลยฮะ อ่า เป็นไงครับเพื่อนๆ มาตรงนี้ บรรยากาศ
ทั้งร้อนทั้งใจหายวาบเลยครับเพราะว่ามันสูง
แต่ว่าตอนตอนขึ้นเขามาแล้วคือแบบโอ้โห รถนี่แทบบิดไม่ขึ้นเลยฮะ โอเคฮะ บรรยากาศดีมากเลยนะครับผม แต่ว่าอันนี้เรามาถึงช่วงบ่ายสามแล้วนะฮะ
หนาวแสบตา
ตอนนี้เราก็ขึ้นมา ข้างบนสุดแล้วนะฮะ บรรยากาศดีมากเลยนะครับผม วิวบนนี้แบบ
นี่อาหาร
สวยมาก แต่ว่าดูในกล้องก็อาจจะไม่ค่อยเห็นภาพสักเท่าไหร่ แต่ว่า ถ้ามาดูใน
อันไม่เห็นเท่านี้
ด้วยตาเปล่านี้คือแบบบรรยากาศดีมาก แล้วก็
เออได้อยู่ดิ
วิวนี่แบบสุดยอดมากเลยฮะ โอเคฮะ
ครับโอเคครับโอเคครับ
โอเคเหี้ยอะไร
โอเคครับ
โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะได้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะ
ครับ
ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม
ได้ครับ บ๊ายบายครับ
ครับ
สวัสดีครับ
อืม
ครับ
สวัสดีครับ
อืม คนหล่อครับ <chuckles>